เพียงเทคนิคเดียวค่ะ ที่คุณจะมีมัลเบอร์รี่ทานได้นานๆนะคะ มากกว่า 2 สัปดาห์ก็ว่าได้ค่ะ หลายคนปลูกมัลเบอร์รี่นะคะ พอผลเริ่มสุกนะคะ ก็จะอยู่บนต้นเนี่ยไม่นานนะ อย่างมากก็สัปดาห์หนึ่งหรือ 10 วันก็จะหมดต้นแล้วนะคะ แต่เรามีวิธีค่ะง่ายๆที่จะ ทำให้มัลเบอร์รี่เนี่ยอยู่บนต้นได้นานๆนะคะ ผลมันจะอยู่ได้นานนะคะ มากกว่า 2 สัปดาห์ค่ะ หลังจากที่เราริบใบได้ประมาณ 10 วันนะคะ มัลเบอร์รี่มันก็จะออกผลมาพร้อมกับช่อใบเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นประมาณ 3 สัปดาห์เราก็จะเห็นผลสุกของมันนะคะ แต่ในระยะช่วงตั้งแต่มันออกลูกมาลูกเขียวๆเนี่ยค่ะ จนกระทั่งกลายเป็นสีชมพูนะคะ จากนั้นลูกก็จะกลายเป็นสีแดงและก็แดงเข้มนะคะ จนกระทั่งเราสามารถที่จะเก็บทานได้ รสก็จะมีรสหวานขึ้น นะคะ ซึ่งช่วงนี้สำคัญมากนะคะ ช่วงที่มันออกลูกนะคะ ช่วงสีชมพูเนี่ย มาหาช่วงสีแดงเนี่ยนะคะ ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำค่ะ การรดน้ำนะคะ ก็จะเลือกรดเวลาเช้าหรือเย็นก็ได้นะคะ เลือกรดเวลาเดียว เอาให้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ถ้าเรารดน้ำประจำนะคะ ผลมัลเบอร์รี่มันก็จะอิ่มน้ำนะคะ และเวลาที่เราทานมันก็จะมี รสชาติที่ฉ่ำมากขึ้นนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็จะเห็นมัลเบอร์รี่เนี่ยลูกมันโตแล้วก็ฉ่ำน้ำนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนะคะ มัลเบอร์รี่มันก็จะใบมันจะเหลืองเร็วนะคะ นั่นแหละสัญญาณที่มันจะสลัดลูกทิ้งนะคะ ลูกมันก็จะ สุกยังไม่เต็มที่แต่มันก็สีเข้มแล้วเงี้ย รสชาติมันก็จะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เหมือนกับมันแห้งๆนะคะ แต่ถ้ามันได้น้ำเต็มที่นะคะ เหมือนกับมันจะฉ่ำนะคะ ลูกก็จะอร่อยขึ้นนะ ใครที่ปลูกมัลเบอร์รี่อยู่นะคะ ก็อย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูค่ะ แล้วก็จะมีเทคนิคอื่นอีกมากมายนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ในเพจของ Berry_Land ค่ะ